สวัสดีค่ะจากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็เข้าป่าเห็ดกันอีกเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวมาเข้าป่าเก็บเห็ดกับยายสนกันเลยค่ะ ช่วงตรงนี้มันจะเป็น ซ้ำมาไม่ค่อยสูงพี่น้องจ๋าแต่ก็ อุ้ยก็งามอยู่ได้แหละเนาะ ถ้าเป็นไอ้ หญ้ามอสเขาเตี้ยเตี้ยเขาก็ จะเตี้ยตามหญ้ามอสพี่น้อง ถ้าตรงไหนหญ้ามอสที่ว่ามันชุ่มชื้นมันก็จะ ดอกใหญ่ เอาไว้ให้เขาโตก่อน อันนี้ดอกโตๆหญ้ามอสสูงๆนู้นอยู่ในหลุมนู่นก็เยอะแยะพี่น้องจ๋า อันนี้อยู่ในรู อืม งามๆอยู่ วันมืดก็มืดพี่น้องเอ้ยวันนี้แดดส่องตายาย มองก็จะไม่เห็น อะไร ถ้ามืดก็ว่ามองไม่เห็นหนจะจะเอาอะไรกันแน่เนาะคนนี่ก็ได้เนาะ โอ้ยเสียเปรียบ น่าจะมาแต่เช้าตอนมันเป็นน้ำแข็งอยู่จะเก็บง่าย อันนี้มันละลายแล้วมันเป็นน้ำแล้วมันเลยเก็บยากพี่น้องจ๋า มันนิ่ม วันนี้ค่อยยังชั่วมีแสงแดด มาใต้ต้นไม้ก็ จะมองเห็นชัดนิดนึงถ้าว่าพี่โล่งๆโอ้โหแดดแย่ตาพี่น้อง มาจ้าเก็บเห็ดกับยายสน จะได้ไม่ได้เอากรรไกรมา กรรไกรมาจะเก็บง่ายกว่านี้ เอาเอาเอาร่วง ถ้ามาแต่เช้าเนี่ยฮักเปาะเปาะเลยนะนี่นะ ยายก็นึกว่าแต่มันจะไม่ละลายแบบนี้ เพราะว่ามันติดลบมาคืน พอมันถูกแดดมันก็เลยนิ่ม อันนี้จะเป็นพวกทางรถมันก็เลยดินมันแน่น ดอกเขาก็จะไม่ไม่โตเท่าไหร่ อืม อันนี้ก็อวบอยู่ด้วยล่ะพี่น้อง ขางามๆเลย ปีนี้หนาวมาเร็วพี่น้องจ๋าปกติเดือนนี้มันจะยังไม่ ถึงขนาดนี้นะเนี่ย อันนี้ไม่ทันไรเลยจะ ติดลบแล้ว สวยไหมคะพี่น้องจ๋า มาเด้อค่ะเก็บเห็ด ด้วยกัน อุ้ยมองไปดอนนุ่นเถอะพี่น้องจ๋าเห็นไหมนะ ใช่หมดเลยมีแต่เห็ด นู่นก็อีกค่ะ นี่ค่ะเห็ดทั้งนั้นเลย นู่นอีกค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวอุ้ยแล้วก็นู่นอีกพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะอยู่ใต้อยู่ข้างก็โขดหินตรงเนี้ย แสงแดดมันส่องเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มาเด้อพี่น้อง ขนาดยายเก็บเองยายก็ยังตื่นเต้นเอง มันสนุกนะเก็บเห็ดไม่ใช่อะไรหรอกพี่น้องจ๋า เดี๋ยวหาที่ นั่งนิดนึง อันนี้ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องจ๋า เนี่ยอันนี้ดอกใหญ่มาก โอ้ยตกใจ ยายก็ตกใจคือกันมาคนเดียวพี่น้อง อุ้ยต้นนี้ดูที่ ยังงามเลย ต้นนี้ยังงามเลยพี่น้องจ๋า โอ้ยไม่ได้แล้ววันหลังต้องมาแต่เช้า มาสายเก็บยาก มาแต่เช้าฮักเอาฮักเอาป๊อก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  เพราะว่าเขาเป็นน้ำแข็ง อุ้ยขาอวบๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะขาอวบๆเลย เดี๋ยวติดกิ่งไม้เดี๋ยวลบไปแป๊บนึง มาเด้อค่ะเด้อเก็บเห็ดกับยายสนตอนนี้ยายสนอยู่ภาคกลางประเทศฟินแลนด์เด้อค่ะพี่น้องจ๋า หนาวค่ะตอนกลางคืนอุณหภูมิก็ติดลบค่ะพี่น้องจ๋า แต่ค่อยยังชั่วมันมีแสงแดดก็เลยออกมาเนี่ย แต่ว่าถามว่า ลบก็ต้องมา เพราะว่ามัน มีแต่อยากจะหนาวไปหนา ขอให้อุ่นจักสองอาทิตย์เถอะพี่น้องเอ้ยน้องพี่น้องจ๋าอย่าเพิ่งให้หนาวเลย เนี่ยถ้ากอใหญ่ๆก็ไม่ดีเด็พี่น้อง เป็นลา ต้องต้นห่างๆ ถ้าต้นห่างๆต้นใหญ่ๆนะโอเคอยู่ นะเดี๋ยวค่อยไปเลือกเอานะพี่น้อง ถอนเรื่องก็ได้ดอกอันนี้ ปกติ ยายจะไม่ค่อยถอน นี่มันหนาแต่ปีหน้ามันก็จะงอกมาหนาอีก ถอนออกไปสักหน่อย มันหนาหลายมันเป็นกอใหญ่หลายมันขึ้นลา เห็ดเมาก็เยอะพี่น้องจ๋านี่น่ะ เยอะแยะไปหมดเก็บก็ต้องระวังเด้ ระวังกลัวกลัวไปเจอเห็ดเมา มันดอกใกล้เคียงกันด้วยแล้วเขาก็จะเกิดในฤดูกาลเดียวกันด้วยพี่น้องจ๋า มันเกิดในฤดูกาลเดียวกันนี่เลยดอกใกล้เคียงกันสีแหล่ๆคือกันอีกต่างหาก ยายถึงเก็บเก็บมากองไว้แล้วก็ค่อยเลือกทีนึงถ้ามันเป็นปุ่มใหญ่ๆ กลัวมันขึ้นลาได้อันมันขึ้นลา ถ้าไม่มีเวลาไปทำไปเราไปไว้เดี๋ยวมันก็พาเขาขึ้นลาหมดเลยพี่น้อง เอาก้อนนี้ก่อนงามมากเลย งามๆเลย เมื่อวานยายลาบปนกับไอ้เห็ดปีกนกโอ้ยอย่างอร่อยพี่น้องจ๋า ยังแซ่บเลยลาบปนกับเห็ดปีกนก เห็ดปีกนกก็อร่อย เห็ดอันนี้ก็อร่อย เห็ดปีกนกยิ่งแต่โอ้โหสุดยอดเลย โอ้ยต้นใหญ่ๆเลยพี่น้องจ๋า อวบๆเลย อยากให้พี่น้องบ้านเองมาเก็บได้เนาะพี่น้องจ๋า ว่าเพื่อนเก็บเห็ดนี่กินไม่เท่าไรดอกแต่มันสนุกตอนเก็บนี่แหละ เดี๋ยวไปเอาก้อนนู้น อยู่กับก้อนหิน อย่ามองดูแต่เห็ดหลายเนาะพี่น้องจ๋า แล้วมันจะเวียนหนายายก็ขนาดยายมองดูแต่เห็ดเห็ดเห็ดอุ้ยยายยังเวียนหนาเลยพี่น้อง อืมดูก้อนนี่ อวบๆเลย ก็ไปก็โตเถอะไป เอาแต่ดอกใหญ่ๆเนี่ย ถามว่ายายเก็บไปทำไมทุกวันทุกวันยาย ทั้งขายทั้งกินทั้งแลกแหละพี่น้อง เหมือนที่บ้านนั่นแหละ ยายยังไม่ทันเดินไปถึงไหนเลย อยู่เลาะตูดรถอยู่พี่น้องเอ๋ย เห็ดเต็มดงเลยอีทีนี่เซ็ตเลย หลายหลายกระจมเนาะพี่น้อง หาไม่มีกระบ่นตอนขึ้นรถมาพี่น้องเอ้ยเลาะปากทาง อืมปากทางทางออกจากบ้าน รถจอดสามคันสี่คันเต็ม เพราะว่าวันนี้มันมีแดดไง เออทุกวันมันหนาวแล้วมันก็มืด มีละอองฝนด้วย วันนี้มีแสงแดด รถเต็มไปหมด ตรงไหนที่ว่าเป็นเลาะถนนที่จอดรถน่ะ คือบ้านเรานั่นแหละ เออสภาพเหมือนบ้านเรานั่นแหละพี่น้อง เออเหมือนกันเลย เพราะว่าเห็ดอันนี้เขาก็นิยมกินค่ะพี่น้อง ยายก็เอาทั้งตะกร้า ทั้งเป้ ทั้งถุงสารพัดมาคือกันแหละ ปีปีนี้รู้สึกเห็ดจะเยอะพี่น้องจ๋าไอเห็ดดำเห็ดขาเหลืองนี่ก็เยอะ เห็ดผึ่งก็เยอะ ทุกเห็ดเลยนะปีนี้นะ เห็ดเยอะทุกอย่างเลย อุ้ยขางามๆเลยพี่น้องจ๋า ขออนุญาตถอนเด้อ ถอนแล้วก็ตัดไว้แถวนี้แหละคงแม่ โอ้ยเสียดายพี่น้องพูดแล้วพูดอีกยายลืมกรรไกร ถ้ากรรไกรจะง่ายมากเลย ตัดแชบแชบแชบไปเลย มันเป็นป่ามันเพิ่งขึ้นใหม่ได้พี่น้อง ทุกปีมันไม่ขึ้นนะนี่นะ จากปีนี้ไอ้มันขึ้น ขึ้นเยอะแล้วบ้านนี่นะ ถ้าห่างๆอย่างกันนี่นะจะดอกใหญ่ ปกติแถวนี้ไม่มีเห็ดดอกนะ ทุกปียายเดินทุกปี แต่ปีนี้ยังไงอยู่เลาะรถนี่ก็มี เป็นก้อนตุ้มปุ่มจิ้มปิ่มไปเลยพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อเก็บเห็ด ถ้าหักเอามันก็ แตกมันก็ไม่สวยแต่ก็ไม่เป็นไรพี่น้อง ถ้าเราถอนมามัน ยาย ไม่มีเวลาไป ไปทำความสะอาดอีก ตัดไปเลยไปถึงก็ เหมือนที่เคยบอกนั่นแหละใส่ตะแกรงร่อนบลูเบอรี่ร่อนร่อนร่อนเอาเลย ดินก็ร่วงช้า ใบ ใบเข็มนะอันนี้อันนี้เขาเรียกใบสนพี่น้อง พวกนี้มันก็ร่วงหมด มาเด้อเก็บเห็ดกับยายสน โอ้ยดูก่อนนี่เถอะพี่น้อง โอ้ยแสงตะวันแย่ตายายอยู่ก็โคนต้นไม้ ดูเถอะพี่น้องจ๋าเขาอยู่ก็โคนต้นไม้ อย่างงามเลยค่ะ ได้ที่ละดอนแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยหักหมด อืม มาทางลากเลยทีหน่อย มาเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดนำกัน เห็ดเยอะมากพี่น้องจ้า ขาเหลืองๆทั้งนั้นเลย อุ้ยดูอันนู้นเถอะยายไม่กล้าเอาดอกนั่น นะอันนี้เห็ดเมา อันนี้เห็ดกินได้เรามันอยู่ติดกันอย่างกันนี่ ไม่กล้าเสี่ยงพี่น้องจ๋า แล้วมันแสบติดกันเนาะ มาเด้อเก็บเห็ด อืม วันไหนไม่ได้ออกป่าพี่น้องเอ้ยพี่น้อง เจ็บเมืดเนื้อเมืดตัว ได้เข้าป่ายังกันนี่ก็โอ้ย หนาวเท่าไรก็อุตส่าห์มาดอก อยู่บ้านหลายกับปวดหลังปวดเอวนะพี่น้อง เก็บเห็ดกับยายนี่เด้อ แป๊บเดียวได้ครึ่งตาน้อยแล้ว เดินไม่ดีก็จะเหยียบเอาเห็ดพี่น้องเอ้ย มันอยู่ปนป่าบลูเบอร์รี่เรดเบอร์รี่นี่เนาะ มาเด้อเก็บเห็ดนำกัน เขาเรียกเห็ด Suppilovahvero พี่น้อง ภาษาฟินิชเนาะ Suppilovahvero คนที่นี่เขาจะชอบเอาไปทำแห้งพี่น้องจ๋า ไม่ทำแห้งเขาก็ทำเหมือนเราเลยเอาไปขั่ว เอาไปอุน่ะ เอาไปเอาไปอุคือว่าทำไมถึงว่าอุเอา เราเลือกเสร็จเราล้างน้ำไม่ต้องใส่น้ำ เราล้างน้ำ เสร็จแล้วก็เอาใส่หม้อใส่หม้อ ไม่ต้องใส่น้ำนะเดี๋ยวน้ำในเห็ดเขาออก แล้วก็ให้เขาเดือดให้เขาเดือดจนเต็มที่ว่าเขาสุกแล้วก็รินน้ำทิ้งพี่น้องจ๋า โอ้โหไปทางโน้นก็เยอะ แล้วเราก็รินน้ำทิ้งพอรินน้ำทิ้งเสร็จเราก็ เราก็คั่วแห้งมันคั่วแห้งต่อไปเลยพี่น้องจ้าคั่วให้เขาให้น้ำเขาแห้ง เหยาะเกลือลงไปที่นี่ก็ จัดเก็บกินได้ใส่ช่องฟิตไว้กิน เก็บไปเก็บมาบางทีก็ลืมมีดโยนมีดทิ้งไว้แล้วก็เดินไปมีดหายไปเล่มหนึ่งแล้วพี่น้อง สวยๆทั้งนั้นเลย หันมาทางหลัง อยู่ข้างหลังนี่แหละพี่น้อง หนีเด็กแว้นมาจากป่านู้น ป่านู้นเฮ็ดกะหลายเลาะเลาะเด็กแว้น อันนี้มันกำลังกลางช่วงฤดูเขาอยู่เนาะ เขาก็ยังขึ้นยังไม่หมดพี่น้อง เต็มไปหมดมีแต่เฮ็ดนั่นน่ะ นู่นก็ใช่มีแต่เฮ็ดพี่น้องจ๋าดูในตะลุกนู่นเถอะ ในตะลุกภาษาบ้านยายสนเด้อพี่น้อง ฟังออกไหมในตะลุก น่ะในตะลุกก็เต็ม นู่นอีกพี่น้อง ตรงนู้นเต็มไปเลย ฝั่งนี้อีกเต็มไปเลยพี่น้องจ๋า เขาชอบที่ชุ่มๆอย่างกันนี่แหละ น้ำไหลตกเนาะ น่ะเต็มไปหมดพี่น้องจ๋า เห็ดป่านี่งามอยู่พี่น้องจ๋าคลิปที่แล้วๆมัน ตรงไหนช่วงที่ว่า หญ้ามอสเขาเตี้ยๆมันก็เตี้ยตาม เราก็เก็บไปตามสภาพป่าเนาะพี่น้องจ๋า นู่นอีกเดี๋ยวไปเอาตอนนู่นอีก อันนี้หญ้ามอสเขาสูงมันก็ สูงไปตามหญ้ามอส ดูมันแต่ดอกเขาเล็กๆแต่ว่าเขาก็ขายาว ถ้าเขาโตเต็มที่ได้อพี่น้องจ๋านุ่น ช่วงกลางเดือนหนานุ่นอันนี้โอ้ยดอกเบลเลอร์เบล่าเลยได้เพราะว่าขาเขาใหญ่ ขาเขาอวบดอกเขาก็จะโต อันนี้เขาเพิ่งโผล่ อุ้ยดูอันนี้เถอะ อย่างงาม นะดูเหมือนกับเขาดอกเล็กๆนะ เขาเพิ่งอ่อนๆไงเขาเพิ่งโผล่ขึ้นมา แต่ว่าขาเขายาวมากเลย อืมขออนุญาตถอนเด้อ ลืมกรรไกรพี่น้องไม่ใช่ไอ้ดอก มันเชิงเด็ดยาก ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ รักทุกคนรักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย